สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าออพาเพลินๆนะคะ จะพาเพื่อนๆไปดูคนปีนต้นทุเรียนและก็ตัดทุเรียนแบบใช้ภูมิปัญญาเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่ ตัดทุเรียนที่มันมีน้อยๆนะคะ แต่ถ้าหากว่าใช้แบบนี้ไม่ทันการนะคะ เดี๋ยวตามป้าออไปดูกันนะคะ ที่สวนทุเรียน ตอนนี้คนกำลังจะขึ้น ขึ้นเพื่อจะไปตัดทุเรียนละ ส่องก่อนส่องก่อน โอเคเลย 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 ระวังปัดนะ เนี่ยมันกิ่งมันเสี้ยวปีเสี้ยว ตัดทุเรียนโดยใช้ภูมิปัญญานะคะ เอาผ้าขาวม้า ผูกลูกทุเรียน ทีละลูก ทีละลูก ค่อยๆหย่อน เดี๋ยวป้าออต้องหลบกลัวทุเรียนจะโดนใส่หน้า ตัดมาได้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ